รู้หรือยังล่ะทีเดียวใครเป็นประธานนะน้องฮะคุมแก๊งให้มันดีๆนะถ้าคุมไม่ดีเดี๋ยวพี่ย้ายสาขานะน้องนะถ้าคุมไม่ดีเดี๋ยวพี่จัดให้นะน้องชายเอ้ยน้องสาวคุมแก๊งคุมให้มันดีๆนะเข้าใจไหมคนสวยเอ๊ะต้อนรับกันดีๆนะจ๊ะ ดูแลกันดีๆนะจ๊ะ นั่นตับอ่ะกูบอกเลยอยู่ตรงนี้นั่นตับอ่ะ ดูไว้เขาจะไม่หนีเราถ้าเราถอดหน้ากาก
ครับมีใครรับปูนไหมครับขายปูนครับขายปูนครับมีใครรับปูนไหมครับ
ดูไว้น้อง
แล้วใช่ไหม
นี่แหละ
แล้ว
ประธานตัวจริงอยู่ตรงนี้เข้าใจปะ เอ้า <laughs> ประธานตัวจริงครับน้องคนเนี้ย ดูไว้ดูไว้ ดูไว้ครับดูไว้
อันนี้ยืนทำอะไรครับเนี่ย
เยสูบบุหรี่ครับ
พี่หงไปส่งซื้ออันนี้หน่อยดิ
พี่ไม่มีรถแล้วน้องไม่มีรถแล้วไม่มีรถ
อะไรนะครับ
สูบบุหรี่
ใช่ครับใช่
พี่แนวไปส่งซื้อกล่องซ่อมหน่อยได้ไหม
เราไม่เคยทำร้ายคุณแล้วคุณมาทำร้ายเราทำไม
หรอหรอจ้าไม่เคยทำร้ายหรอจ้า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 
ควันบุหรี่อ่ะมันเป็นพิษรู้ไหมน้องๆในแก๊งเราก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย
หรอครับ
ใช่ครับ
ผมดูดบุหรี่ปลอมครับตาแมวมันจะเป็นพิษได้ไงครับ
มันเป็นพิษครับ
ผมแค่คาบไว้เฉย
ลอยไปอยู่ตรงนู้นนะครับ
บุหรี่ตาแมวมันจุดติดที่ไหนแล้วครับคุณอย่าเดือดเอ้ยอย่ามึนครับ
คุณเห็นควันไหมเนี่ยคุณเห็นควันไหม
ควันอะไรครับควันหายหรือเปล่า
คุณลองหันดูไหม
ดูแลดีๆนะครับดูแลดีๆนะครับน้องๆในแก๊งอะ
ดูแลดีๆทำไมครับคุณจะมาน้องๆในแก๊งเราอีก
อะไรครับผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย เดี๋ยวผมจะถ้าคุณดูแลไม่ดีเดี๋ยวผมจะลดตัวคุณไปเป็นพวกแบบเลขาแล้วครับแต่คุณจะไม่ได้เป็นแบบบอสแล้วนะ
ก็คุณมีสิทธิ์อะไร คุณมีสิทธิ์อะไรมาลดเราให้เป็นเลขา
เพราะผมอะคือประธานไง
เขาเป็นใครเนี่ย
อ้าววันนี้คุณยังไม่บอกความลับน้องๆคุณอีกเหรอครับเนี่ย
ความลับอะไรคะ
ความลับอะไรอ่ะพี่ติม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณ ไม่ต้องบอกก็ได้ครับเก็บไว้ให้เรารู้สองคนก็ได้ครับไม่เป็นไรหรอก
ฮะ ความลับอะไรอ่ะ อ๋อใช่อันนี้ไหมคะอันนี้
ขายปูนครับขายปูนราคาถูกครับ ราคากันเองครับ 4,000 ครับ 4,000 ครับ
พี่มานี่พี่
เลิกกักได้แล้วนะครับเลิกกักได้แล้ว คนมีอยากกักครับ คนรอทักมีเยอะ
กักอะไรครับ
โอ้โหทำไมยืนข้างๆกันแล้วราศีอะไรมันออกเนี่ย
ผมกับคุณราศีมันจับกันอยู่แล้วครับคุณอะมีอะไรหรือเปล่า
ใช่อันนี้ไหมคะคุณอันนี้
บอกไอเดมี่ดิ
น้องพี่ว่าแบบราศีจับอะน้องปะ
เอ้ยเด็ดโด
เหมือนมี
ใช่ไหม
โอ้โห เฮียใครวาดวะกูอยากรู้ว่าใครวาดวะบึ้มบั่มเกินวาดซะบึ้มบั่มเกิน
ไม่อุ้ม
เฮีย
ทำไมอ่ะอยากโดนพี่อุ้ม
ไม่ชอบอุ้มใคร
ขอโทษแล้วกัน
นี่มันแจกของ ชุดพี่เหมือนชุดพี่เหมือนชุดเจ้าสาวเลยอ่ะ
คุณอยู่นมผงป่ะครับ
พี่ยืนอ่ะ มันแบบ
คุณ
มันแบบว่า
อยู่นมผงป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอติมดูแลคุณดีไหมครับไอติม
ดีครับดี
ดีนะครับดีมากดีมากถ้าวันไหนเขาดูแลคุณไม่ดีบอกนะครับ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรนะครับ
ถ้าเขาดูแลคุณไม่ดีบอกนะเดี๋ยวผมจัดการให้
ได้ครับ
คุณทำอะไรน้องเรา พี่เรารับที่ใคร
บอกว่า
ว่าอะไร
ถ้าวันไหนถ้าพี่ติมดูแลไม่ดีบอกเขา เดี๋ยวเขาจะจัดการให้
อันนี้คุณเป็นอะไรเนี่ย ชักแปลกขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะคะเนี่ย
ผมเนี่ยคือประธาน
พี่ชนะไปส่งซื้อกล่องซ่อมหน่อย
ได้ไปดิไปดิ
ไม่มีรถนะ
จากเสนาอย่างเงี้ย
มีรถไหม
มี
จากพวกเสนาเดี๋ยวเป็นพวกแบบเดี๋ยวโดนลดตำแหน่งนะครับระวังไว้ให้ดีถ้าดูแลคนในแก๊งไม่ดีครับ ฝากดูแลเขาด้วยนะครับ อย่าถึงมือผมเลย
โลใครนะไปส่งเลย
ใครครับเนี่ย
อย่าไม่ยุ่ง
อ้าวคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อ
อะไรเอ่ย
ชื่อครับชื่อครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อครับ
ฮะ
ชื่อครับ
สปริงเหรอครับ
ฮะอะไรนะครับ
สปริงป่ะครับ
รู้ได้ไงอะครับ
ไม่รู้ครับ
เราหิวข้าวมากเลยอะคุณมีข้าวปะ
มีสิจ้าข้าวกี่จานครับ
เฮ้ย น่ากลัวจังอะคะคุณ
จะได้ดูแลดีๆไงครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับ
อ้าวก็บอกหิวข้าวก็จะให้ข้าวเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ทำไมแก๊งนี้ต้องเน้นคนผมฟ้าเข้าครับ
อ่ะบังเอิญครับเป็นเรื่องบังเอิญ
หรอครับ
ใช่ครับพวกเรามันมีความบังเอิญได้
แล้วคุณเลือกใส่หน้ากากหมายัง
อันนั้นเพื่อนครับอันนั้นเพื่อน
พี่อูกับนมอยู่กับพี่ปิง
ปะพี่กำลังจะกินข้าวน้องแต่พี่กินข้าวไม่ได้เนี่ย
โอเคเจ้า
ฮะหน้ากากหมา
อะไรครับ
หมาปักอะครับ
มันนั้นเพื่อนหรือเปล่าครับไม่น่าใช่ผมนะ
ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับ
ใช่ครับ แล้วคุณมีแฟนยัง
ไม่มีครับ
ทำไมครับ รอใครอยู่ปะ
ไม่อยากไม่อยากมีครับ
คุณอยากคุยกับใครปะครับหมายถึงว่าแบบมีคนในใจปะ
ไม่อยากคุยครับ ไม่มีครับ
อ้าวทำไมอะครับเกิดมาไม่ชอบใครเลยเหรอ
อ้าวแล้วทำไมต้องมีล่ะครับ
เนี่ยเสียงคุณใช่เลยเนี่ยเสียงใช่เลยเนี่ยเนี่ยใช่เลยเนี่ย
จะมีเยอะๆแบบคุณไปทำไมอ่ะ
โทนเดียวกันเลย เอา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 
เอ้า
ทำไมอะครับทำไมถึงไม่อยากมี
เพราะว่ามีแล้วมันเจ็บใจครับอ๋อ
คุกเข่าทำไม ฮะ
ธรรมดาครับ
กูเปิดกระเป๋าไม่ได้
คนเราเขารู้ไงเขารู้ว่าต้องทำอะไรไง
ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ้าวเพื่อนด้วยไหนอ่ะมานี่ก่อนอยู่กูก่อนดิ เพื่อนอยู่ตรงเนี้ยอยู่เป็นเพื่อนกูได้ปะ อะไรนะครับ
เขารู้เขาต้องทำอะไรไงครับคุณมาถามอะไรอะ
คุณ อ๋อคุณ jackeyy
อะไรนะครับ
ว่าไงครับเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับคุณแจ็คกี้
ขอข้าวหน่อยได้ไหม
อ๋อไม่มีข้าวครับ มึงมีข้าวปะ
ขอข้าวหน่อยครับ1145ครับผม
ติมเพื่อนมีข้าวไหมเพื่อน
<laughs> อันนี้ล้อหลอกนะครับเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่ครับ ติมเพื่อนมีข้าวไหมเพื่อน
ข้าวเหรอ
เออมีข้าวไหมเพื่อน
กระเป๋าอะไรคะ
1145ครับ1145
เขาทำข้าวให้แฟนทุกวันอยู่แล้ว นี่ครับที่รัก
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
<laughs> คนเราก็แบบพูดไปเรื่อยครับชีวิตเนี่ย มีปากก็พูดไปไง
อ้าวไม่ใช่แฟนกันเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
โอ้
ไม่เคยเป็นอะไรกันด้วย
อ๋อ ไม่เคยเป็นอะไรกันเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวกันด้วยเคยแต่จับโทรศัพท์คุยกันเฉยๆไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวกันแม้แต่นิดเดียว
อ๋อ จับโทรศัพท์คุยกันนี่คุยเรื่องอะไรเหรอครับ
สัพเพเหระครับ ถามไทย
อ๋อ ถ้าคุณมันไม่สนิทกันนี่มันไม่น่าจะคุยกันสัพเพเหระได้นะ
ผมก็มีเบอร์เวลาซื้อของก็มีเบอร์คนอื่นนะผมต้องสนิทกับเขาปะ
อ๋อเวลาซื้อของเป็นได้แค่พ่อค้าแม่ค้าเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาด้วยบอกเขาด้วยครับว่าอย่าเพ้อเจ้อ
อ้าวนี่คุณว่าเพื่อนเราแล้วเนี่ย
เพราะว่าถ้าเขายังเพ้อเจ้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะลดตำแหน่งเขาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวมีตำแหน่งด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ตำแหน่งอะไรคะ
เดี๋ยวได้ออกเดี๋ยวรถจะไปเป็นพวก ออกยาเสนาครับพวกเนี้ย ตอนนี้ก็เป็นพวกเสนาอยู่ไงเดี๋ยวผมจะลดตำแหน่งไปเป็นพวกแบบ ขุนพลละ น่าจะไม่เหมาะกับตำแหน่งประธานเอ้ยหัวหน้าละผมว่า คุณนะ ความหวังของคุณคืออะไร
<laughs> เขาว่าไงนะ
ความหวังสูงสุดของคุณคืออะไรครับตอนเนี้ย
ความหวังสูงสุดเหรอครับ นี่ครับเป็น the boss แก๊งนี้เลย
นั่นแหละผมกำลังตามหาใหม่พอดีเลย
ฮะ
นะผมจะเลือกคุณไม่ได้ choice แล้วกันนะ
คือ choice อะไรครับ
อ้าวคุณจะได้เป็นหัวหน้าไง
โอ้
เดี๋ยวผมจะคัดให้ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอก่อนสักระยะหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะวางยาเขา
ฮะ วางยาด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เทียนิดเทียหน่อยอะนะ
ไม่ครับเดี๋ยวผมจะเททั้งหมดเลยทั้งกระปุกเลยครับ
อันนี้ดื้อยาด้วยดิ
เดี๋ยวเขาก็โดนครับเชื่อผมแป๊บเดียวเวลา3 เดือน
ไอ้ คุณมี AED ไหม
ทำไมครับ
เรากินข้าวไม่ได้อะเรา ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอาสิ ผมมีครับชุบได้ตลอดเพราะผมเป็นตัวชุบไง
เวอร์
อ้าวสรุปคุณจะไอ้นี่ไหมครับ
หนึ่งคุณ คุณรีบจังอะ
ไม่ได้หรอ
เอายัดตัวได้ไหม
บอกแล้ว ว่าพี่ของจริง พี่เตือนแล้วว่าอย่าห้าว เข้าใจปะ
เอ้า คุณ
อะไรครับ
ไว้ใจไม่ได้เลยนะเนี่ย
ผมจะไม่ทำนะเขาตายเองครับ
เราหันมาอีกทีคือ
คุณก็ถามเขาสิ
เพื่อ
คุณก็ถามเขาสิว่าผมทำอะไรเขาหรือเปล่า พี่บอกแล้ว ว่าอย่าให้พี่ทำอะไรแบบนี้ เราโอ้ยใจเย็นครับเดี๋ยวค่อยไปเล่าครับให้มันไอ้นี่ก่อนตอนนี้มันกำลังจะเริ่มแบบ นอกกรอบไป อย่าเอิดอย่าเอิดน้อง
มันคิดได้ไหมอ่ะ แป๊บนึง แป๊บนึงนี่
สปอยไปเลยไป
เลข1127
สิ่งใด ดูเหมือนมีค่า ดูไอ้น้อง ของจริงเขาไม่ต้องลงมือเองหรอกครับน้องไม่รู้เหรอว่าพี่เป็นคนทำแก๊งที่เนี่ยแก๊งพี่เองเนี่ย เองบอกว่าพี่ไม่ทำแก๊งเองเนี่ยแก๊งยังไม่แตกเลยดูดิ
เขาทำกูเขาตีกูให้กูสลบแล้วเขาก็เขาทำกูเพื่อน
อะ คุณ
เขาทำกูอ่ะกูเจ็บมากเลย
ว่าไงครับ
คือเผลอแป๊บเดียวคือคุณทั้งทุบตีทำร้ายร่างกายน้องเอาเลยเหรอ
1189 1189เจอแล้วใช่เขาทำกูเขาตีกูเขาพูดจาจนกูรับไม่ได้แล้วกูก็ต้องนอนตกไป
เอายาไหมครับ
ฮะ
จะได้เลิกแบบเลิกเพ้อเจ้อ
เฮ้ยเขาว่าใครอะ
คุณเป็นคนบอกให้ผมชุบไงแล้วคุณก็มาโทษผมเลยนะ
อะไรอะคุณเขาทำกู
สรุปยังไงเนี่ย
ของจริง
นี่คุณ
เว้ย
ครับพี่ชาย
นี่ นักเล่านิทานแบบเรื่องดีให้ตัวเองเนี่ยแล้วเรื่องร้ายให้คนอื่นที่คุณเป็นกันหมดเลยปะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
โห
โห
แต่อย่างน้อยกูไม่ใช่แบบว่านักล่ารอยยิ้มเหมือนเพื่อนอันนี้กูทำไม่เป็นว่ะ
เอาร้ายให้คนอื่นเอาดีให้ตัวเองไหมเนี่ย
บ้าคุณเราจะไปทำอย่างไรกับคุณทำไมอ่ะเราไม่ได้สนิทกับคุณซะหน่อย
เนี่ยคุณทำอยู่นี่ไง
แจ็คกี้ก้าวแจ็คเกดีจาแจ็คกี้ก้าวแจ็คเกดีจา
ทำตอนไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเขาใส่ร้ายกูไม่หยุดเลยอะ
เขายิงผม2 เม็ดผมมีรูปด้วยน้องผมถ่ายไว้ตรงนู้นไปสภาไหมครับ
ไหน
อะไรกูไม่มีปืนนะเว้ยกูจะยิงเขาได้ไงเขา
นี่ไงครับนี่ไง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 ผมไม่ได้พูดถึงคุณ
ว่าร้ายกู เขาว่าร้ายกู
เอาไงครับไปสภาไหม
ไม่ไปครับไม่ไป
ชอบเดินตีผู้หญิงอะ
ฮะ
ได้ได้ได้
3 ล้านไหมครับโดนปรับสัก2-3 ล้านไหม
ไม่เอาครับ
ไปแล้วเพื่อนเจอกันเพื่อน
ไปเซ็ตของยัง
มาแล้ว
ทำอะไรครับทำอะไรอยู่ทำอะไรตรงนี้กันเนี่ย
เซ็ตของเล่นกีฬาสีครับ
ราศีอะไรครับ
กีฬาสีแก๊งไงครับ
ดีมากดีมากหาอะไรให้คนทำเยอะๆดีละดีละ
ฮะ
ฝากด้วยฝากด้วย
ฮะ
ขอบคุณครับผม ประธานครับน้องมันไม่ต้องทำอะไรครับ แค่แบบ จิ้ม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 ครับ ชี้นิ้วสั่งอะไรเงี้ยน้องชิวๆมันไม่มีหรอกครับฝันร้ายนมผงอะไรของที่มึงแบบพูดกันนะมันไม่มีหรอกครับน้องเลิกเพ้อเจ้อสักทีเถอะไปใหญ่ละเฮีย ความฝันกูเป็นจริงแล้วเนี่ยฮาเลมอะเข้าใจปะ มีแต่ผู้หญิงอะล้วนอะกูเป็นประธานไง ไม่ใช่ฮาเลมแบบนั้นนะหมายถึงว่าฮาเลมแบบผู้ชายคนเดียวในแก๊งอะแต่ว่าไม่ได้อยู่แก๊งอะเข้าใจปะน้อง เออฮาเลมมาจีเข้าไปไหนวะเฮียหมดไฟวะคือ